สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องทิพย์ปี้ Channel ค่ะ มื้อนี้ทิพย์สิพามากินมาม่าจ้ะ กินจั่งใดให้มันแซ่บนะคะ นี่เลยจ้า มาม่าทิพย์ต้มไว้แล้วเนาะ มาม่า อันนี้ทิพย์ก็ใส่เต้าหู้นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดจ้ะ เห็ดเข็มอะค่ะ ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่งมาเนาะ นี่เลยเห็ด แล้วก็สิมีกับแกล้มนำเลยจ้ะ กับแกล้มเป็นหยังแหน่ มื้อนี้อยากกินกะปิจ้ะ กะปิแล้วก็พริกค่ะ แล้วก็แคบหมูจ้า นี่จ้ะ มื้อนี้กับแกล้มนะคะ แก้เผ็ดเนาะ กินเมนูง่ายๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เรานั่งกินง่ายๆซะเกิน มากินนำกันนะจ้า เราก็เอามาม่าคำหนึ่ง แซ่บแซ่บ แล้วก็กับนี่จ้ะ พริกกับกะปิกัดเข้าไปค่ะ แซ่บค่ะ อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อจ้า ถ้ากินกับแกล้มแนวเนี้ย รับรองจ้ะ บ่เบื่อแน่นอนเลย แล้วก็เต้าหู้ รู้สึกแคบหมู อึ๊บ ซื้อมา นี่จ้ะ ซื้อมาเมื่อหันนี่ค่ะ ขี่รถออกไปซื้ออุปกรณ์มาเมื่อหันนี่ คิดอยากกิน พอดีเปิดเบิ่งคลิปนะคะ เปิดเบิ่งคลิปในยูทูบนะ ทิพย์ก็เลยหิวข้าวให้ ทิพย์ก็เลยออกไปซื้อ <laughs> อุปกรณ์มาเฮ็ดกินนะคะ รีบขอหัดผมกันเด้อจ้ะ ฮ้อนแฮงค่ะ เดี๋ยวหัดผมแป๊บนึงนะจ้า นี่จ้ะ หลังจากหัดผมเสร็จแล้วนะคะ เฮามากินต่อเลยค่ะ นี่เห็ดเข็ม นี่เห็ดเข็ม สุดยอดค่ะ สุดยอด ไผนำมาติดตามคลิปทิพย์นะคะ คลิปบักหอยดอง แล้วก็คลิปแตงโมที่ทิพย์ลงไปนะคะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ กินต่อเลยค่ะ แซ่บค่ะ กินกับกะปิ แกล้มกับพริก เอาแคบหมูใส่น้อยๆ ก็แซ่บ กัดพริกค่ะ กะปิจักหน่อย นี่จ้ะ คลุกเลย กินจั่งซั้นนี่ก็แซ่บเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมไปเฮ็ดกินกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ แกล้มกับพริกนะคะ พริกหน่วยบักใหญ่บักใหญ่ค่ะ แซ่บ แล้วก็ตักมาม่าซดกิน ซดน้ำจักหน่อยก่อน มันแข็ง <laughs> นี่จ้ะ เต้าหู้ ซดน้ำค่ะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทิพย์นำเลยค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวทิพย์ขอตัวไปกินก่อนนะจ้า บ๊ายบาย